สองปีแล้วนะคะที่ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนได้เติบโตเคียงคู่สังคมไทยเป็นที่รู้จักและยอมรับของประชาชนทั่วประเทศด้วยการทำตลาดระบบธุรกิจขายตรงแบบ เอ็ม แอล เอ็ม นะคะมีศูนย์บริการทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลำดับต่อไปสาขาธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ผู้เชิญรางวัลคือคุณพัชชาอเนกอายุวัฒน์ครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลในสาขานี้ได้แก่ คุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนครับ
ค่ะคุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์นะคะ เป็นพลังสำคัญนะคะที่ทำให้ชื่อของพฤกษาเรียลเอสเตทได้รับการยอมรับทั้งจากลูกค้าและผู้คนในแวดวงอสังหาริมทรัพย์โดยการดำเนินธุรกิจโดยใช้กลยุทธ์ที่โดดเด่นน่าสนใจค่ะใช้จุดเด่นความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลำดับต่อไปสาขาธุรกิจท่องเที่ยวและการโรงแรมผู้เชิญรางวัลคือคุณเกียรติกมลล่าทาครับ และผู้ได้รับรางวัลในสาขานี้ได้แก่คุณสุภัตราจิราธิวัฒน์รองประธานอาวุโสฝ่ายบริหารธุรกิจโรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทรัล
คุณสุภัทราจิราธิวัฒน์นะคะเป็นผู้บริหารนะคะที่อยู่ภายใต้โรงแรมและรีสอร์ทแบรนด์ดังเซ็นทารานะคะที่ตลอดระยะเวลา สี่ ปีหลังมีการขยายตัวของโรงแรมในเครือกระจายไปยังจังหวัดภาคพื้นที่สำคัญของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมากที่สุดค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลำดับต่อไปสาขาธุรกิจโฆษณาผู้เชิญรางวัลคือคุณสนิลาทิพย์ทิพย์ไกรสอน